โอ้ อาจจะลองทำแบบนี้ดูนะ
เราสัญญาไว้แล้วนี่
อ๋อรอจนกว่าหมดเวลาเหรอจริงเหรอยังไงอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนเจอจุดเล็กๆแล้วมัน
อ๋อ
yimyam TV
สวัสดีค่ะหนูยิ้มหนูแย้มมาอยู่ที่หน้าบ้านทำไมอ่ะ
ไม่เห็นมีพระจันทร์เลย
ไม่เห็นมีพระจันทร์มาดูพระจันทร์ทำไมอะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยวันนี้จะมีอะไรเอ่ยหนูแย้มตอบได้ไหม
ลืม
ลืม วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2564 จะมี
จั
ถ้า
นทะ
จันทรุปราคาค่ะ
จันทรุ
จันทรุหลังคาพ่อบอมบอกใช่ไหม
จันทรุหลังคา
จันทรุหลังคา
จันทรุปราคา
จันทรุปราคานะคะตอนนี้ที่เชียงใหม่นะรู้สึกว่ามีเมฆนะคะเยอะมากไม่มั่นใจไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เห็นจันทรุปราคาหรือเปล่านะคะแต่แม่ปุ๋ยก็จะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะตอนนี้เวลานี่ดูเวลาแม่ปุ๋ยนะคะ 6:50 น.มันคือเวลาที่จันทรุปราคาเริ่มแล้วนะคะอาจจะรอมืดก่อนก็ได้นะคะตอนนี้มันสว่างอยู่ไง
ดูนี่
ทำไมเดินอย่างนี้ ดูดิรู้หรือเปล่าว่าจันทรุปราคาคืออะไร
รู้ค่ะ
มันคืออะไรเอ่ย
คือพระจันทร์ที่อยู่ใน แสง
อยู่ใน
อยู่ในเงาของโลก แบบนี้ค่ะ
ถึงเราจะเห็นเป็น
มันจะต้องเรียงกันแบบนี้
จันทรุปราคา
อ๋อฮะ
พระอาทิตย์
ค่ะ
โลก
โลกแล้วก็พระจันทร์อยู่
แล้วก็พระจันทร์
อ๋อสมมติอ่ะแม่ปุ๋ยเป็นโลก สมมติแม่ปุ๋ยเป็นโลก
ยิ้มเป็นพระอาทิตย์แม่ปุ๋ยเป็นพระอาทิตย์สิเพราะแม่ปุ๋ยมือใหญ่สุด
อ่ะ แม่ปุ๋ยเป็นพระอาทิตย์มือใหญ่อ่ะพระอาทิตย์ หนูยิ้มเป็น
โลกเธอต้องเอานิ้วเดียวนิ้วเดียว
โลกแล้วหนูแย้มเป็น
ยิ้มเป็นพระจันทร์
หนูแย้มคือพระจันทร์แล้วเผอิญว่ามันเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวยังไงเอ่ย
นี่ เดียวกันเป็นแนวตรงเลยแนวตรงแล้วเนี่ยคือเงาเงาเงาที่มันแล้วพระจันทร์อะอยู่ในเงา
แนวเดียวกันเป็นแนวตรงเดียวกันนะ เสร็จแล้ว เงา
ยิ้มแย้ม
ของโลก
อ๋
เคย
เห็นจันทรุปราคาแบบเต็มค่ะเป็นสีแดงๆ
อ มันก็เลยเป็นแบบดำๆเหรอคะ โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม เอออ้าวไปแล้ว มานี่
ระวังนะหัวแตกนะ
มานี่มานี่ เอามาแล้วนะมาแล้วโอ้ยจะชนจะชนมาแล้วมาแล้ว เอียงบอดชนข้างทางเลยค่ะเอามาไหมมาไหมเอามาแล้วนะ โอ้ทางนี้ทางนี้เอียงทางนี้อ่ะเอียงออกเอียงออก เออไปแล้ว
ไหนพ่อบอมยืนดูซิลองดูซิไม่เคยลองยิ้ม
พ่อบอมลองดู
ไม่เปิดผ้าจับหน่อยพ่อบอมเล่นไม่เป็นเท่าไหร่
ไม่เค ยเอาออกมาเล่นข้างนอกเลยนะแล้วพ่อบอมก็ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย1
อืม
2 อ้าว
ดูสิว่า
ต้องสวมหมวกกันน็อกนะเพราะว่าไม่ได้สวมอ่ะอ้าวหนูแย้ม
ถึงจุดนู้น แข่งกับห้าลำ
เล่น สกูตเท่นะ ไปแล้วระหว่างที่รอให้มันมืดนะคะหนูยิ้มหนูแย้มก็มาเล่นสกูตเตอร์พอบอมเล่นสเก็ตบอร์ดเอาละหนูยิ้มออกมาแล้ว
จะไปตามพ่อบอม
ไปเลยวู้
ลี่
ไปเลย
จะไหลเหรอ
ไป โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วโอ้โหมีเอียงนะมีเอียงนะ โอ้ยออกมาจริงอะ โอ้ โหหนูแย้มอย่างกับอุลตร้าแมนอย่างกับอะไรซูเปอร์แมนเลยอะเหาะได้อะ
ว้ายว้าย
โอ้ สุดยอดเลย เท่เลยโอ้รองเท้าหลุดเลยอะ
โอ้โหแม่ปุ๋ย
มานี่เมียจะผลักไป
<laughs> ไหลตกหลุม ตกท่อไปเลย
มันไม่ได้เอียงอ่ะมันเราน้ำหนักเยอะไหมเนาะ
เขาเอียงนะ
แบบนี้ค่ะเดี๋ยวยิ้มจะสอนค่ะแบบนี้ค่ะถ้าแม่อุ๋ยจะชนฝั่งนี้นะ ให้แม่ปุ๋ยเอียงไปฝั่งนี้
อ่ะให้หนูยิ้มไป
พยายามถ่วงน้ำหนักไปฝั่งนี้
โอเคนะ โอเคนะหนึ่ง
ยิ้มอยากได้ก่อน
สอง
นะ
แต่หนูยิ้มเขาจะไปแล้วน่ะเดี๋ยวหนูแย้มนะหนึ่ง
อ่ะให้หนูยิ้มกัน
ฉันจะขี่ไปกับหนูยิ้ม
สอง สาม
<laughs> โอ้โห ไปนู่นเลย แม่ปุ๋ยเล่นได้ด้วยอ่ะ
น้ำหนักไม่ถึงไงตาใครตาใคร
ชอบให้ยิ้มผักค่ะ
ใครนะ ไปแล้วโอ้โหถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้าอีกแล้วหนูแย้ม เอาหนูยิ้มตามไปสกูตเตอร์ตามไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วหนูยิ้มไปละ โอ้โห หนูแย้มตามไป
หนูยิ้มค่ะอันนี้หนูยิ้มค่ะ
สกูตเตอร์หล่นเลยอ่ะเอาแย้มไป ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้หนูยิ้มไปโน่นแล้วโอ้โหหนูยิ้มทำยังไงอ่ะ คือโอ้ยังกับเหมือนนกบินเลยหนูยิ้ม ไปแล้วโอ้ ยังกับนกบินเลยโอ้โหยังกับนกบินเลยโอ้โหแย้มพักไปต่ออ้ายชนสกูตเตอร์ ยังไม่ชน หยุด อันนี้คือท่าเล่นที่ถูกต้องเหรอคะ ไม่น่าใช่นะ <laughs> เด็กๆห้ามเล่นเลียนแบบหนูยิ้มหนูแย้มนะอาจจะเจ็บตัวก็ได้นะ ไปแล้วโอ้โหมีเอียงนะเอียงนะ
สกูตเตอร์ของเพื่อนอยู่ใกล้ๆไป
เอียงซ้ายเอียงขวา เอาผลักไปต่อ โอ้โหดูหนูยิ้มผลักหนูแย้มไปนู่นแล้ว
ว้าว
โอ้เอาแล้ว โอ้ ไปนู่นแล้ว โอ้โห โอ้โหหนูยิ้มใช้มือเอานะ โอ้โหหนูยิ้มใช้มือเอาไปแล้วใช้มือ โอ้โหเท่อะโอ้โหซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน ไประวังด้วยนะ ไปนู่นละเสียงนกบินกลับเข้ารังแล้วนะ หูดูไงดูไงดูไง นกมันทำอะไรกันข้างล่างเหรอวะ
ทะเลาะกัน
เฮ้ยมันทะเลาะกันอ่ะเฮ้ยมันทะเลาะกันจริงๆอ่ะ แย้มแย้มเงียบเงียบนะ นกทะเลาะกัน อุ้ยมันทะเลาะกันจริงมันสู้กันจริงค่ะ บินหนีไปแล้วเริ่มมืดแล้วนะคะเห็นไหม เริ่มมืดแล้วเมื่อกี้นกมันทะเลาะกัน บินไปแล้ว
มันมองกันอยู่ตรงศพ
มืดแล้ว
เคยเห็นเป็นกลุ่มใหญ่เลยอะ
อะไรนะ
ทะเลาะกันตีกัน
จริงเหรอ
ตัวหนึ่งไปหลบซ่อนในต้นไม้นั้นตัวนั้น มันมีหางแหลมๆกับหางโค้งๆอยู่ข้างใต้แล้วมันสามารถขยับหางโค้งๆของมันได้
อ๋อได้ค่ะมืดแล้วนะมืดแล้วแต่เรายังมองไม่เห็นพระจันทร์ตรงนั้นไม่ใช่พระจันทร์นะตรงนั้นคือไฟค่ะช่วยกันมองหน่อย มองให้แม่ปุ๋ยหน่อยค่ะ อะไร โอเค หนูยิ้มหนูแย้มเรียกแม่ปุ๋ยมีอะไรคะมีอะไรเรียกแม่ปุ๋ยมามีอะไรคะโอ้โหหนูยิ้ม คุณจะเล่นสกูตเตอร์สองขาอย่างนี้เลยเหรอ
หัวยิ้มจะจาก
สองขาสองอันอะลองดูค่ะ
หัวยิ้มจะมาจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้นานมากเลยนะ
นานมากเลยเหรอคะโอ้โหดูสิ เย้ย
เหงื่อออกหมดเลย
เย้ย
กิ่งไม้ลูกเท้าไก่
อึ๊บค่ะโอ้โหเอาไปต่อไปต่อ
เส้นชัยที่หมายไว้อยู่ตรงนู้น
โอเคเอาหนึ่งสองสามโอ้โหใช้เท้าขยับอย่างนี้เอานะคะจึ๊บจึ๊บ
ยิ้มมีวิธีนะทุกทีถ้ายิ้มทำแบบนี้เฉยๆมันจะช้ามาก
ค่ะ
แต่พอยิ้มเริ่มจากข้างนี้ยิ้มก็เบรกมันไว้เพื่อจะได้ผลักอีกอันหนึ่งไป
โอ้โหนี่คือเทคนิคนะ
แต่ถ้ายิ้มไม่เบรกมันก็จะเลื่อนไปมาแบบนี้ มันจะไปทีละ
<laughs> อ่ะลองดูค่ะเอาไปกระดึบกระดึบไปจึ๊บ จึ๊บดึบ ดึบเอาไปให้ถึงเส้นชัยเลยนะโอ้และอะไรอะคะ
เท้าไก่กิ่งไม้ลูก
เฮ้ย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 เอาไปต่อเฮ้ย
กิ่งไม้รูปเท้าไก่
คืออะไรเนี่ย ไหนอะอุ้ยไปต่อไปไหนไปไหนไปไหน โอ้ย
กิ่งไม้รูปเท้าไก่
ไปต่ออีกเหรอ รอก่อนสิ
กิ่งไม้รูปเท้า
มองไม่เห็น
ไก่
ไหน ถึงแล้วนะคะ เย่
ค่ะ
กิ่งไม้รูปเท้าไก่ค่ะโอเคค่ะ
ยิ้มให้เพื่อนบ้างสิคราวนี้จะลองทำแบบนี้ไม่ถึงไหน
อาจจะลองทำแบบนี้ดูนะ
ยิ้มตาเพื่อนบ้างสิเราสัญญาไว้แล้วนี่
อ๋อ
ไม่แฟร์
อ่ะ อ้าว
ยิ้มสัญญาไว้แล้วอะ
โอเค มาเร็วมาเร็วไปเร็วหาพ่อบอมกันตอนนี้มันค่ำมืดแล้วไปเลยไปเลยหนูแย้มจะลองทำบ้างนะคะ
หักให้หน่อย
เป็นไงอ่ะ ฮึบ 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 ไปแล้วแล้วนะ 1 2 3ผลักก้นเลยนะคะ เอาแย้มไป ไปแล้วนั่งรอนะคะ
ใส่ชื่อ
อันนี้นั่งรอคิดว่าเราจะเจอไหมคะคืนนี้
น่าจะเจอ
หนูยิ้มว่าไม่เจอเพราะอะไรคะ
แต่ว่า เพราะว่าบางครั้งอ่ะมันอยู่พระจันทร์อยู่ไกลจากโลกเนาะแล้ว เงาของโลกมันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะถ้ามันอยู่ไกลมันก็จะอยู่จุดน้อยๆไง
เหรอคะ
มันเลยเห็นได้แวบเดียว
เหรอ
แล้วมันก็จะเล็กๆด้วย
แล้วหนูแย้มนะหนูแย้มคิดว่าคืนนี้เราจะเห็นไหม
ไม่
ไม่อันนี้นั่งลุ้นนะคะแต่ละคนก็ร้อน
ยังคิดว่าน่าจะ ไม่เห็นเพราะว่ามันมีเมฆเยอะ
อ๋อ
ดูเมฆสิเหมือนฝนตก
เมฆเยอะยังไม่เห็นพระจันทร์อย่างที่บอกตรงนั้นไม่ใช่พระจันทร์นะตรงนั้นคือไฟค่ะยังไม่เจอเลยค่ะแม่ปุ๋ยก็ว่า มันน่าจะโดนก้อนเมฆอ่ะเพราะว่าตรงนี้เป็นก้อนเมฆหมดเลยอ่ะเอามองให้ทั่วแล้วกันเนาะ เนี่ยมองไม่เห็นเลยมืดหมดแล้วเดี๋ยวเราจะรออีกประมาณ20 นาทีนะคะจนป่านนี้นะ เราก็ยังมองไม่เห็นแม่ปุ๋ยก็เลยเข้ามือถือดูมันมีการไลฟ์สดนี่ไง ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะนี่ไง โหมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ว้าว
พ่อบอมดูสิ ต้องมาดูไลฟ์สดตรงนี้ มันเป็นอย่างนี้แล้วเรามองไม่เห็นไง ดูดิมันกินไปครึ่งหนึ่งแล้วโอ้ยทำไมเรามองไม่เห็นอย่างนี้อ่ะจริงๆพระจันทร์มันต้องเต็มดวงนะคะ
เฮ้ยมันค่อยๆตรงเนี้ย
ค่อยๆนี่เขาใช้กล้องแบบกล้องที่เขาส่องดวงจันทร์อ่ะเฮ้ยเราก็มีไม่ใช่เหรอแต่ปัญหาคือ อะไรเอ่ยเรามองไม่เห็นดวงจันทร์เลยไงเราก็เลยใช้กล้องส่องไม่ได้ไง
บางที ทำไม
กล้องที่แม่ปุ๋ยซื้อมาไงกล้องส่องดูดาวที่ของขวัญหนูแย้มไง
บางทีเราไม่เอา กล้องส่องหาดวงจันทร์แหละเพราะมันอยู่ไกล
หรอ
เพราะมันเล็กอะ
แต่เห็นดาวอยู่นะตรงนู้นริบหรี่ริบหรี่แม่ปุ๋ยมองแล้วว่าเราอ่ะ น่าจะมองไม่เห็นแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ดูสิ จริงๆมันมืดแล้วนะมันมืดแล้วแม่ปุ๋ยปรับแสงให้มันสว่างอ่ะเนี่ยมันมืดแล้วอ่ะตอนนี้ดูดิตอนนี้มันก็เลยเวลามาแล้วนะตอนนี้ดูสิ เวลาแม่ปุ๋ย เนี่ยเขาบอก ทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มตอนนี้ไม่มีทีท่าจะเห็นแวบๆอะไรก็ไม่เห็นเลยค่ะเราเข้าบ้านแล้วนะ ไป
ไม่
แล้วนายย้ำจะอยู่อีกนานไหมอ่ะ
นะ Yes.
แต่ถ้ามันหมดเวลาแล้วก็จะอยู่เหรอคะหรือว่าก็จะเข้าบ้านเราจนกว่าหมดเวลาเหรอ รอจนกว่าหมดเวลาเหรอจริงเหรอโอเค
ยิ้มรู้ว่ามันหมดเวลาแล้วเมื่อกี้ยิ้มเหมือนเจอจุดเล็กๆแล้วมันหายไปไหนไม่รู้
ยังไงอะ เหรออ่ะให้โอกาสรออีก10 นาทีนะ
ไม่เจอแน่นอน
โอเคถ้าไม่เจอเข้าบ้านนะตอนนี้ค่ะ เวลาแบบเกือบ2 ทุ่มแล้วนะคะจะหมดเวลาของมันแล้วมันเริ่มคลายออกแล้วเห็นไหมมันเริ่มถอยออกไปละตรงนี้เลยเข้ามาเว้าตรงนี้เลยตอนนี้มันเริ่มพระจันทร์เริ่มจะกลมละเข้าบ้านดีกว่าเนาะ
ยิ้มอยากเห็นอ่ะ
มันมองไม่เห็นนะบ้านเราอ่ะมองไม่เห็นเลยมืดตื้อเอาไว้ข้างหน้าละกันเนาะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะหนูยิ้มหนูแย้มบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายค่ะ